สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่ติดตามการแถลงข่าวมติคณะรัฐมนตรีประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมค่ะ มติแรกนะคะคงจะได้รับทราบกันไปบ้างแล้วคือที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบกำหนดให้วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษอีกหนึ่งวันนะคะซึ่งก็จะทำให้ หยุดยาวเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะยาวไปห้าวันตั้งแต่วันเสาร์ยาวไปถึงวันที่เสาร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมยาวไปถึงวันที่ สอง สิงหาคมรวมทั้งสิ้น หก วันเลยนะคะ ทีนี้ หลังจากที่มตินี้ได้เผยแพร่ไป ยังพี่น้องประชาชนแล้ว มีมีข้อกังวลซึ่ง เป็นเสียงสะท้อนมาในโลกโซเชียลมีเดียอยู่นะคะทั้งทั้งที่ก็ไม่ควรจะเป็นประเด็นเพราะว่าการแจ้งวันหยุดราชการพิเศษนั้นก็ทำมาอยู่หลายครั้งจึงขอใช้โอกาสนี้แจ้งย้ำให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการหยุดยาวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมถึง สอง สิงหาคมแล้วเพิ่มในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ไม่ได้กระทบภาคเอกชนนะคะเพราะว่าให้ภาคเอกชนพิจารณาตามความเหมาะสมในส่วนของทางราชการไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหน่วยงานราชการหรือว่าโรงเรียนก็เช่นเดียวกันค่ะให้พิจารณาตามภารกิจ ของหน่วยงานนั้นๆถ้าเห็นว่าไม่สมควรอาจจะเกิดความเสียหายแก่ทางราชการหรือกระทบต่อการบริหารประชาชนก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีวันหยุดตรงนี้ก็ได้พิจารณาตามความเหมาะสมเอาประชาชนเป็นตัวตั้งซึ่งแนวทางนี้ก็ปฏิบัติมาทุกครั้งที่มีการประกาศให้เป็นวันหยุดราชการพิเศษนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่ถามกันว่าแล้วจะกระทบกับโรงเรียนหรือไม่ที่ผ่านมาก็ไม่ได้เป็นปัญหานะคะเพราะว่าทางกระทรวงศึกษาได้มอบให้ส่วนราชการหน่วยงานทางการศึกษาทุกที่เนี่ยได้บริหารจัดการในเรื่องการจัดการเรียนการสอนให้เป็นไปตามชั่วโมงตามที่กำหนดโดยที่จะไม่ส่งผลกระทบนะคะซึ่งปกติแล้วทางสถานศึกษาส่วนใหญ่ก็จะมีการจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันสำคัญสำคัญอยู่แล้วก็ขอย้ำให้เข้าใจในแนวทางที่ปฏิบัติมาตลอด ในช่วงที่มีการประกาศวันหยุดราชการพิเศษค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ถามว่าแล้วทำไมถึงมาประกาศวันหยุดพิเศษในวันที่สาม เอ่อ ในวันอังคารที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ ก็ต้องขอเรียนอีกทีว่าในการกำหนดวันหยุดราชการกรณีพิเศษเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อให้เป็นวันหยุดยาวแล้วนำไปสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องการท่องเที่ยว ทุกครั้งคณะรัฐมนตรีจะมีการพิจารณาและประกาศล่วงหน้านะคะเป็นไปตามข้อเสนอของคณะกรรมการพิจารณาวันหยุดพิเศษของทางราชการซึ่งในสำหรับปีนี้ในช่วง หก เดือนแรกเนี่ยได้ประกาศไปเรียบร้อยแล้ว และเดิมเนี่ยทางคณะรัฐมนตรีก็คิดว่าในช่วง หก เดือนหลังจะเป็นการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลชุดใหม่ แต่ด้วยณปัจจุบันนี้ยังไม่สามารถมีการจัดตั้งรัฐบาลได้นะคะ ครม.ชุดรักษาการจึงต้องหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพิจารณาก็ขอย้ำให้เป็นที่เข้าใจโดยทั่วกันค่ะ ประเด็นต่อมาค่ะเรื่องของครม.ที่เห็นชอบในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของร่างปฏิญญารัฐมนตรีความมั่นคงอาหารเอเปกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สาม สิงหาคมณเมืองซีแอตเทิลที่รัฐวอชิงตันสหรัฐอเมริกาค่ะการประชุมรัฐมนตรีความมั่นคงอาหารเอเปกที่สหรัฐจะเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ก็จะเป็นการต่อยอดสอดคล้องกับการประชุมเอเปกที่ประเทศไทยเคยเป็นเจ้าภาพตามแนวคิดเศรษฐกิจ บี ซี จี นะคะสำหรับสาระของปฏิญญารัฐมนตรีความมั่นคงอาหารเอเปกก็จะ ครอบคลุมด้วยหลักการ สี่ เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกนะคะจะเป็นระบบการเกษตรอาหารที่ยั่งยืนและยืดหยุ่นค่ะ ประเทศสมาชิกที่ประกอบด้วยกลุ่มเศรษฐกิจ ยี่สิบสอง ประเทศนั้นจะต้องส่งเสริมความมั่นคงอาหาร การดูแลสิ่งแวดล้อม การรักษาวิถีชีวิตคำนึงถึงประโยชน์ของสังคมสำหรับคนรุ่นปัจจุบันและในอนาคตค่ะ หลักการที่สองค่ะเป็นนโยบายเพื่อพัฒนาความยั่งยืนและความยืดหยุ่นในระบบการเกษตรและอาหารที่แตกต่างกัน เพราะว่าในแต่ละกลุ่มเศรษฐกิจนั้นก็มีบริบทที่ที่ไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีความยืดหยุ่นเพียงแต่ว่ายึดหลักการที่ เอเปก เห็นพ้องเห็นพ้องต้องกัน หลักที่สามคือการปรับเปลี่ยนระบบการเกษตรและอาหารของ เอเปก ไปสู่ความยั่งยืนและยืดหยุ่นนะคะซึ่งจะต้องมีกฎระเบียบที่อ้างอิงหลักวิทยาศาสตร์ปัจจัยเสี่ยงและสะท้อนถึงมาตรฐานสากล หลักการสุดท้ายจะเป็นระบบการค้าแบบพหุภาคีและตลาดที่โปร่งใส คาดการได้ เปิดกว้างและยุติธรรม มีความสำคัญต่อความมั่นคงอาหารในระดับภูมิภาคและระดับโลกค่ะ เรื่องที่สามของดิฉันนะคะ เป็นเรื่องของเจตนารมณ์ของรัฐบาลที่มุ่งผลักดันหลักการสิทธิมนุษยชนให้เกิดขึ้นในสังคมไทย และวันนี้รัฐบาลก็ได้เดินหน้าผลักดันต่อให้หลักการสิทธิมนุษยชนเนี่ยอยู่คู่กับการดำเนินธุรกิจด้วย ซึ่งเป็น กรอบแนวทางที่รัฐ รัฐบาลได้ ประกาศที่จะดำเนินการตามข้อเสนอของ ของ ยู พี อาร์ นะคะ หรือที่เรียกว่ารายงานทบทวนสถานการณ์สิทธิมนุษยชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่รัฐบาลเสนอตัวที่จะรับไปยกระดับ การขับเคลื่อนเรื่องสิทธิมนุษยชนในประเทศที่เกี่ยวข้องกับด้านธุรกิจค่ะ วันนี้ทางกระทรวงยุติธรรมนะคะ ก็ได้เสนอให้คณะรัฐมนตรีรับทราบแผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนระยะที่สองนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ สาระของแผนก็จะประกอบด้วย สี่ แผนย่อยด้วยกันนะคะ แผนแรกก็จะเน้นในเรื่องของ การปฏิบัติการด้านแรงงาน สิ่งที่จะต้องมีการขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันทั้งภาครัฐและภาคธุรกิจ คือการปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย มาตรการที่เกี่ยวข้องด้านต่างๆ เช่น การคุ้มครองสิทธิแรงงาน การจัดสวัสดิการสังคม การจ่ายค่าจ้างขั้นต่ำที่เพียงพอ รวมไปถึงการพัฒนาระบบฐานข้อมูลกลางด้านแรงงาน และระบบค้นหาข้อมูลด้านแรงงานด้วยนะคะ อีกแผนหนึ่งคือแผนปฏิบัติการด้านชุมชน ที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ในแผนนี้ก็จะประกอบด้วยการดำเนินการอย่างเช่น การพัฒนาปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย นโยบาย และมาตรการที่เกี่ยวกับ การส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริง การเปิดเผยข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการดำเนินโครงการและการจัดทำผังเมืองต่างๆ ในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ รวมถึงระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกด้วย แผนที่สามค่ะจะเป็นแผนปฏิบัติการด้าน ปกป้องนักสิทธิมนุษยชน เช่น การผลักดันการเข้าเป็นภาคีสนธิสัญญาสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้อง เช่น อนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการบังคับให้หายสาบสูญ การเยียวยาเหยื่อหรือผู้เสียหายตามกรอบกฎหมายและพัฒนามาตรการเยียวยาทั้งทางร่างกายและจิตใจให้สอดคล้องกับมาตรฐานสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศค่ะ แผนที่สี่นะคะจะเป็นแผนปฏิบัติการด้านการลงทุนระหว่างประเทศและบรรษัทข้ามชาติค่ะ แผนนี้ก็จะประกอบด้วยการพัฒนามาตรการและกลไกการกำกับดูแลนักลงทุนไทยที่ไปลงทุนในต่างประเทศให้เคารพสิทธิมนุษยชนตามหลักการของสหประชาชาติและเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวนะคะ ยังแผนนี้ยังรวมไปถึงการพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานในกระบวนการยุติธรรมให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์การละเมิดสิทธิมนุษยชนข้ามพรมแดนรวมถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการละเมิดสิทธิมนุษยชนนั้นๆค่ะนี่ก็เป็นเครื่องยืนยันถึง การขับเคลื่อนของรัฐบาลนะคะนอกจากจะเดินหน้าเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็จะต้องดำเนินการควบคู่ไปกับเรื่องของการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนด้วยขอเพิ่มอีกประเด็นหนึ่งนะคะเป็นเรื่องทางเศรษฐกิจที่ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เน้นย้ำถึง การเผยแพร่ให้ประชาชนรับทราบจะได้ เป็นที่เข้าใจว่าวันนี้ศักยภาพทางเศรษฐกิจศักยภาพทางการแข่งขันของประเทศไทยนั้นเราดีขึ้นอย่างเรื่อยๆโดยการจัดอันดับของสถาบันการจัดการนานาชาติหรือชื่อภาษาอังกฤษที่เรียกว่า International Institute for Management Development เรียกสั้นๆว่า ไอ เอ็ม ดี นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ปีนี้เราได้รับการจัดอันดับที่สูงขึ้นนะคะอยู่ในลำดับที่ สามสิบ ของโลกดีขึ้นจากเดิมปีที่แล้วที่อยู่ลำดับที่ สามสิบสี่ ทั้งหมดนะคะมี หกสิบสี่ เขตเศรษฐกิจค่ะและสำหรับในกลุ่มประเทศภูมิภาคอาเซียนนั้นประเทศไทยอยู่ในลำดับที่สามค่ะในการจัดอันดับที่เราอยู่อันดับ สามสิบ ดีขึ้นจากเดิมเนี่ยแบ่งเป็นสี่ด้านด้วยกันนะคะและประเทศไทยของเราดีขึ้นในทุกๆด้านด้านแรกคือด้านสมรรถนะทางเศรษฐกิจค่ะเราอยู่ที่ลำดับที่ สิบหก ดีขึ้นจากลำดับที่ สามสิบสี่ ในปีที่แล้วนะคะเป็นผลสืบเนื่องมาจากการลงทุนการค้าระหว่างประเทศที่ดีขึ้นหลังจากที่มันชะลอตัวในช่วงโควิด สิบเก้า ค่ะ ด้านที่สองค่ะด้านประสิทธิภาพภาครัฐเราอยู่ในลำดับที่ ยี่สิบสี่ ปรับดีขึ้นจากปีที่แล้วที่อยู่ลำดับที่ สามสิบเอ็ด อันนี้ก็มาจากการใช้จ่ายภาครัฐการบริหารสถาบันกับการปรับปรุงกฎระเบียบนะคะที่ทำให้ทุกอย่างของภาครัฐนั้นมีประสิทธิภาพขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญค่ะ ด้านที่สามคือด้านประสิทธิภาพภาคธุรกิจนะคะ ปีนี้อยู่ลำดับที่ ยี่สิบสาม ปรับดีขึ้นจากลำดับที่ สามสิบ ค่ะเป็นผลสืบเนื่องมาจากด้านผลิตภาพตลาดแรงงานการเงินและทัศนคติและการให้ค่านิยมมีอันดับที่ดีขึ้นค่ะส่วนด้านสุดท้ายนะคะด้านโครงสร้างพื้นฐานค่ะประเทศไทยอยู่ลำดับที่ สี่สิบสาม ปรับดีขึ้นจากลำดับที่ สี่สิบสี่ ปีที่แล้วมาจากโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีที่มีการตอบสนองของความต้องการภาคธุรกิจและการพัฒนาประสิทธิภาพในเรื่องของ อินเทอร์เน็ตรวมถึงทางการยกระดับความรู้การใช้เทคโนโลยีมากขึ้นที่ครอบคลุมทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพสิ่งแวดล้อมนะคะและการศึกษาค่ะ ก็ทั้งทั้งหลายทั้งปวงผลการประเมินนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันว่ารัฐบาลได้วาง ทิศทางการสร้างความมั่นคงและการเดินหน้าอย่างอย่างที่ไม่ต้องกังวลให้กับรัฐบาลชุดใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับมติคณะรัฐมนตรีในเรื่องถัดมานะคะวันนี้ค่ะทาง คณะรัฐมนตรีก็รับทราบผลการหารือกันนะคะระหว่างกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็สำนักงานกพเกี่ยวกับเรื่องปัญหาการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์นะคะจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันก็จะมีปัญหาเรื่องแพทย์ลาออกค่อนข้างบ่อยแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ที่ออกมาเรียกร้องเอ่อ ออกมาเรียกร้องมากขึ้นนะคะวันนี้ทางกพแล้วก็ทางสาธารณสุขก็ได้หารือร่วมกันแล้วโดยมีข้อพิจารณานะคะอย่างเช่นจะมีการเพิ่มการผลิตแพทย์ให้มากขึ้นนะคะโดยจะให้ทางอวนี่ก็รับไปพิจารณาแล้วก็ดำเนินการสองค่ะก็จะมีการเพิ่มความเจริญก้าวหน้าให้กับบุคลากรทางการแพทย์จะเริ่มอย่างเช่นพยาบาลนะคะเดิมพยาบาลเนี่ยจะได้แค่ระดับการทำงานระดับอยู่อยู่ที่ระดับชำนาญการอันนี้ก็จะมีการขยับให้พยาบาลไปจนถึงระดับชำนาญการพิเศษนะคะแล้วก็จะมีการปรับปรุงพัฒนาระบบสวัสดิการและค่าตอบแทนทางบุคลากรทางการแพทย์ให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นค่ะอันนี้ก็จะเดี๋ยวจะมีการเร่งรีบดำเนินการให้นะคะสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ เรื่องถัดมานะคะสำหรับวันหยุดยาวใครยังไม่มีที่ท่องเที่ยวนะคะก็ลองไปดูโบราณสถานแล้วก็พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะคะวันนี้ทางครม.เองก็ได้มีการอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงกำหนดค่าเข้าชมและค่าบริการอื่นสำหรับโบราณสถานแต่อันนี้นะคะก็ยังคงค่าเข้าชมของคนไทยไว้เท่าเดิมนะคะก็จะมีการปรับขึ้นของค่าเข้าชมของต่างชาติแต่ว่าก็ไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นสูงมากนักนะคะอย่างเช่นโบราณสถานประเภทอุทยานประวัติศาสตร์สำหรับคนสัญชาติไทยนะคะก็คนละยี่สิบบาทบุคคลสัญชาติอื่นค่ะก็คนละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถึงสองร้อยบาทจากเดิมก็เพียงแค่หนึ่งร้อยบาทนะคะในส่วนของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะคะที่มีผู้เข้าชมจำนวนมากอย่างเช่นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหอศิลป์สำหรับคนไทยนะคะก็เพียงแค่คนละสามสิบบาทคนต่างชาตินะคะก็คนละสองร้อยสี่สิบบาทจากเดิมก็สองร้อยบาทค่ะก็มีการขึ้นมาอีกสี่สิบบาทนะคะ นอกจากนี้ค่ะในกฎกระทรวงก็มีการปรับปรุงรายชื่อโบราณสถานที่ขึ้นทะเบียนแล้วแล้วก็พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่เรียกเก็บค่าเข้าชมได้นะคะโดยจะมีการเพิ่มเข้ามาอีกสี่แห่งนะคะก็คือหนึ่งโบราณสถานอุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์สะเดาะก๊อกธมนะคะอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว โบราณสถานวัดกุฏิดาวนะคะที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินครนายกค่ะพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่จังหวัดสุรินทร์นะคะอันนี้ก็ใครยังไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวระหว่างวันหยุดยาวก็ลองไปชมกันได้นะคะ ก็เรื่องแต่งตั้งค่ะเรื่องสุดท้ายนะคะของกวางวันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีมติอนุมัติเห็นชอบเรื่องแต่งตั้งดังนี้ค่ะนายทรงพลชีวปัญญาค่ะให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถาบันคุ้มครองเงินฝากต่ออีกหนึ่งวาระค่ะ ก็มีการแต่งตั้งกรรมการอื่นในคณะกรรมการองค์การจัดการน้ำเสียนะคะโดยมีนายอัศวินโชติพนังและก็นางวันธนี มณีศิลาสันค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขออภัยค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาต่อกันด้วยมติครม.นะคะ อีกสองเรื่องด้วยกันค่ะ ในเรื่องแรกค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ก็ทางคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็ได้เห็นชอบในการ จัดทำบันทึกความเข้าใจหรือว่า เอ็ม โอ ยู นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกหรือว่าที่เรียกว่า ไวโป ค่ะ ก็ จะเป็นการขยายความร่วมมือในสาขาเฉพาะนะคะ เพื่อที่จะมุ่งเป้าไปที่เรื่องของการให้ความช่วยเหลือ ธุรกิจประเภท เอส เอ็ม อี แล้วก็ธุรกิจประเภท สตาร์ทอัพ ค่ะ ในกรณีที่มีการใช้ทรัพย์สินทางปัญญานะคะ เกิดขึ้นก็จะสนับสนุนให้เกิดการค้าขายภายในภูมิภาคอาเซียน แล้วก็ระหว่างภูมิภาคได้สะดวก แล้วก็มีการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาที่ครอบคลุมเพิ่มมากขึ้นค่ะ ซึ่งองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกหรือว่า ไวโป นี่ก็ แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่ามีวัตถุประสงค์ที่จะส่งเสริมการปกป้องคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญานะคะ นอกจากจะให้ความช่วยเหลือเกี่ยว กับ เอส เอ็ม อี และ Startup ดังที่กล่าวมาแล้วนะคะ ก็จะการเข้าทำ เอ็ม โอ ยู นี้ก็จะช่วยยกระดับเรื่องของการใช้ทรัพย์สินทางปัญญาที่นำมาใช้เกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัลหรือว่าการส่งเสริมนะคะ ยกระดับเทคโนโลยีที่เอามาใช้ที่ข้องเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาก็จะทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้ แล้วก็รวมถึง มีเรื่องของการปลดล็อกการใช้ทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็สินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้เนี่ยตรงนี้สามารถนำมาใช้เป็นหลักในการค้ำประกันเงินกู้เพื่อต่อยอดทางธุรกิจได้ แล้วก็สนับสนุนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ ความร่วมมือตรงนี้นะคะก็จะ มี ทำให้ประเทศที่อยู่ในประเทศเครือข่ายสมาชิกเนี่ยสามารถที่จะนำไปพัฒนาแล้วก็สร้างเป็นกรอบความเข้าใจใช้ภายใน ประเทศแล้วก็ประเทศสมาชิกร่วมกันได้ค่ะ ก็ร่างบันทึกความเข้าใจนี้นะคะไม่ก่อให้ เกิดความผูกพันด้านงบประมาณนะคะ แล้วก็จะมีผลใช้บังคับนับตั้งแต่วันที่ลงนามและมีผลใช้บังคับต่อเนื่องเป็นระยะเวลา ห้า ปีด้วยกันค่ะ ก็จะทำให้เกิดความแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยนะคะในระหว่างประเทศเครือข่ายสมาชิกแล้วก็เพิ่มองค์ความรู้ในด้านต่างๆยกตัวอย่างเช่นเรื่องของปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์ที่เราพบว่ามีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยๆก็จะนำไปสู่การป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างเห็นได้อย่างเข้มงวดแล้วก็ให้เกิดผลสำเร็จเพิ่มมากขึ้นค่ะ ต่อมาอีกเรื่องนึงนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัวค่ะวันนี้ทาง กระทรวงพม.นะคะก็ได้มีการจัดทำรายงานประจำปีนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีค่ะ เป็นการจัดทำรายงานประจำปีแสดงจำนวน คดีที่เกิดขึ้นกับความรุนแรงในครอบครัวนะคะแล้วก็ความรุนแรงต่อเด็กสตรีค่ะ สำหรับในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาก็จะมีผู้ที่ถูกได้รับความรุนแรง จาก ความรุนแรงเกี่ยวกับเด็กและสตรีที่มีการเข้ารับบริการที่ศูนย์พึ่งได้ในโรงพยาบาลนะคะจำนวนถึงห้าร้อย จำนวนห้าร้อยหกสิบหกแห่งเนี่ยค่ะมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบหก รายซึ่งเป็นที่น่าสนใจว่าในจำนวนนี้ปรากฏว่าเป็นเพศหญิงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าราย ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะผู้ที่ถูกกระทำความรุนแรงนะคะที่เป็นความรุนแรงต่อเด็กและสตรีเนี่ย ที่มาเข้ารับบริการนะคะก็จำนวนก็ยังคงใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ารายแล้วก็ยังคงเป็นเพศหญิงที่มากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ารายค่ะซึ่งค่าเฉลี่ยนะคะถ้านำมาคำนวณเป็นค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยผู้ที่ถูกได้รับความรุนแรงเฉลี่ยมากถึง สี่สิบหก รายต่อวันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับความรุนแรงในครอบครัวนะคะที่มีการรายงานเข้ามาก็คือจะมีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวน สองพัน เอ้ย ขออภัยค่ะ สองร้อยยี่สิบสาม คดีค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวน แปดสิบห้า คดีซึ่ง เหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงในครอบครัวหรือว่าความรุนแรงต่อเด็กและสตรีนี้แน่นอนว่าเราไม่อยากให้เกิดขึ้นแล้วก็ ไม่อยากให้มีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นอยากจะเห็นจำนวนเหล่านี้ที่ลดลงนะคะซึ่งทางกระทรวงพม.และทางรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาเรื่องของความรุนแรงนี้มาโดยต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสริมสร้างกลไกเครือข่ายต่างๆนะคะที่จะทำงานทั้งในเชิงของการป้องกันการแก้ไขปัญหาแล้วก็การให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ถูกกระทำด้านความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะเพราะความรุนแรงเหล่านี้ก็อาจจะส่งผลไปสู่ปัญหาอื่นๆที่เกิดขึ้นในสังคมได้ค่ะก็จะมีมาตรการต่างๆที่ ทางภาครัฐออกมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้เกิดขึ้นให้คลี่คลายออกไปได้นะคะ รวมถึงการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องมาอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญก็จะเป็นการสร้างทัศนคตินะคะของพวกเราทุกคนในสังคมที่ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ที่จะช่วยกันยุติหรือว่าลดปริมาณของความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัว ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ถ้าพบว่ามีความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเราเป็นผู้พบเห็นหรือว่าเราเป็นผู้ประสบกับความรุนแรงนั้นก็สามารถที่จะแจ้งเข้าไปที่ทางสายด่วนของกระทรวงพม.นะคะ หมายเลขโทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือหรือว่าแจ้งในการที่จะยุติปัญหาตรงนั้นได้นะคะ นอกจากนี้ ยังมีในส่วนของแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ เป็น ไลน์ แอด นะคะ เรียกว่า ไลน์ at sign อี เอส เอส Help Me นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็มีการเปิดให้บริการมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ ก็ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีผู้ที่แจ้งขอความช่วยเหลือ หรือว่าแจ้งเหตุเข้ามามากกว่า สามร้อย รายนะคะ การแจ้งเข้าไปผ่านช่องทาง ไลน์ ไลน์ แอด นี้นะคะ ก็ จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยให้ความช่วยเหลือนะคะ กระจายอยู่ทั่วประเทศ แล้วก็รวมถึงมีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่พร้อมที่จะเข้าไปให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงทีค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่จะช่วยกันยุติความรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงในครอบครัว หรือว่าความรุนแรงต่อเด็กและสตรีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับการแถลงมติคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไม่ทราบว่า ผู้สื่อข่าวมีประเด็นข้อซักถามไหมคะ ถ้าไม่มีก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการแถลงมติคณะรัฐมนตรีในวันนี้ขอบคุณค่ะ